สวัสดีครับผมอยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็คลิปนี้ก็อยู่ในโหมด เนื้อเรื่องนะครับผมเอเรียภารกิจลับสุดยอด มาดแมนก็อยู่กันใน part ที่สี่แล้ว เอ้ย ไม่ดิต้อง part ที่ห้าใช่ป่าวะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ยสี่ดิ เออ จะห้าได้ไงวะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้นับยังไงได้ห้า งงว่ะ <laughs> สงสัยสงสัยเมื่อกี้เมายา <laughs> เมายาคูนะ ไม่ใช่เมายาอะไร ก็มาดูกันนะครับผม ใน part ที่สี่นี้ ให้หาชุดสายลับมาให้ได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลย
The cuckoo flies at midnight.
Yeah, listen, I think we...
Ahem! The cuckoo flies at midnight!
The Chihuahua barks at noon.
Good. It's you. Uh, so, look, we need to get you dressed like
ต้องบอกต้องบอกโค้ดรหัสลับด้วยนะ
I've got to their top secret laundry van.
ไม่งั้นไม่ให้เจอตัว
Top secret laundry.
<laughs> อีแมนเนี่ยมันช่าง รอบคอบซะจริงๆ รอบคอบหรือเพี้ยนก็ไม่รู้ ไม่มีรถ ให้ แล้วรถเราหายไปไหนอะรถเราหายเฉย ต้องหาเองอีก น่านั่งอยู่สองคนด้วยในรถ เอ้า what the fuck
You won't miss it.
เออ เมื่อกี้กดได้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้น ต้องไปหารถตู้ซักรีดนะครับผม เป็นรถที่เอาไว้ซักชุดสายลับ คิดได้ไงวะ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้มันเหินขึ้นมาได้ไงไม่รู้ โห อยู่โคตรไกลเลย ไกลตรงไหนก็ไม่รู้ ขอโทษครับ ขับรถกวาดชาวบ้านไป นะเดี๋ยวเราโดนเราจับแน่
You sure these vans contain the outfit I need?
เราต้องไปเอา ชุดมันมาให้ได้ครับ
Even secret government branches need to stay clean. We can take advantage of this and make a chameleon out of you.
You want me to be a lizard?
Smells like a str- It's an emergency.
You, uh, find something that fits?
Nah, these ones look too small.
And your coordinates of the next van.
หาชุดไม่เจอนะครับผม เอ้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้หา ชุดมันใส่ไม่ได้ มันเป็นรถรถตู้ซักรีดได้ไงนะ ผมไม่เข้าใจเลย ทั้งๆที่ติดจานดาวเทียมไว้บนหลังคา มันน่าจะเป็นพวกรถนักข่าวนะอ๋อครับ รถคันที่สองอยู่ตรงทางด่วน เขาเรียกว่าอะไร มอเตอร์เวย์เหรอ เอ้า เอ้าไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างบน ผมเมาแล้ว ผมเมาแล้ว เพื่อนไม่รอเลยอะขับไวเหลือเกิน ดูดีว่าคันที่สองจะมีไหมชุด อือหือขึ้นอย่างนี้แสดงว่าหาไม่เจอแน่นอน
Mini skirts, power heels, bras.
Hmm.
I am not going in there in drag.
All right, all right.
เออ นี่คันคันนี้อยู่มอเตอร์เวย์ครับ อยู่ทางด่วนชั้นล่าง เส้นล่างถนนเส้นล่าง เราต้องไล่กวดมัน โห คันนี้ขับเร็วด้วยนะเนี่ย เรียบร้อยครับ เสร็จโจ หาเจอจนได้
Jackpot. Looks like we have a winner.
เราก็ต้องฆ่ามันด้วยครับปิดปาก
Totally my fault.
อ้าว อะไรวะ แค่นี้ หาแค่ชุด พูดผมพูดจริงๆเลยนะ part สี่นี้ไม่ควรจะมีเลย เพื่ออะไรวะ แค่ขับรถตามหาเสื้อสายลับมาใส่ คิดได้ไงวะ โอ้อะช่างมันช่างมัน อ่ะก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเลย แค่ แค่หารถตู้ซักรีด แล้วก็เอาชุดสายลับที่ใส่ได้สำหรับตัวเรา แค่นั้นเอง โอ้โถนึกว่าจะมีแบบบู๊ยิงอะไรกัน ก็เอาไว้ part ที่ห้าแล้วกันผมคลิปหน้าก็อาจจะมีฉากที่ได้ยิงปะทะกันอย่างแน่นอน อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดถูกใจเพจ Facebook ผมด้วย ลองไปหาดูกันได้ชื่อว่า SAKDA TV ตั้งรูปโปรไฟล์เหมือนในช่อง YouTube เลย หน้าแบบคนหน้าขาวๆยิ้มได้ แล้วก็ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้น มากดดูด้วยนะครับผม ก็ ไปละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม และรับชมคลิปนี้ใน part ที่สี่ ซึ่งเนื้อเรื่องอะไรที่น่าสนใจมากเลย <laughs> อ๋อพอพอพอไปละหยุดบ่นหยุดบ่น